วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ
นาวาไทยป่วนไปทั่ว มั่วไปเรื่อย อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วช่อง Jaiyen Channel กับนาวาไทยป่วนไปทั่วมั่วไปเรื่อย วันนี้เรามานอนโรงแรม แล้วจะพาผู้ชมไปว่ายน้ำกันครับ ว่ายน้ำแบบนี้เลย ว่ายน้ำแบบไหนก็ได้ที่ตัวเองจะชอบครับ
โอเค
Okay. Yeah.
ไปเล่นน้ำกัน
เอาพาพ่อขึ้นไปด้วย พาพ่อขึ้นไปด้วยไป เอาพ่อจะขึ้นตามไป เอาขึ้นไปด้วย
แล้วพ่อจะลงสไลเดอร์ด้วย
ไม่ ไม่ พ่อลงเดินมา เอาขึ้นไปเลย
หน้า
ดูวาดเลย เลยวาด เอาเล่นอะไร โอ้ อย่าเล่นแบบนั้นลูก เจ็บใช่ไหม เยี่ยวไปเร็วเจ็บเร็ว ลูกระวังดูด้วยดิครับทางต่างระดับอันเจ็บเจ็บ โคบไม้เลยมันติดมันตีหลังกาหัวทิ่มเลยอ่ะ
มีเจ็บไหนบ้าง
ไหนเจ็บไหนเอายกขึ้นมาดูที่ชี้ดิ เจ็บที่โครงใช่ไหม ลูกทำยังไงถึงได้หล่นออกมาเมื่อกี้ เหยียบผิดใช่ไหม โอเคไม่เป็นไร
ลูกผู้ชายต้อง
ลูกผู้ชายต้องแข็งแรงถ้าอยากเล่นเล่นเอาพร้อมยัง พร้อมแล้ว
เดี๋ยวเอาวันนี้ก่อน
หันหน้ามา bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
หันหน้ามา bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
ไปจ้าไปไป
โอ้โหอะไรเนี่ย
เจ็บเอาใช่ไหม
ไม่โดนแล้ว
เอาลูกทางนี้ลูกทางไหน
ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรดีกว่า
เอาไป เอาพร้อมนะครับใครจะลงก่อนครับ อีกนิดลงน้ำกับเรือเลย พี่กินมาแล้วใครคนต่อไปมา
ลงสองคนกันนะ
เอาเชิญครับ
สองคนลง
เฮ้ยเย้เลยหัวชื่ออะไรครับลูกชื่ออะไรลูก พี่กิต
พี่กิต
อ๋อพี่กิต
น้องกิตเลย
พี่กิต พี่กิตป.1 แล้วปีหน้าพี่กิตป.2ครับ
ไม่ใช่แม่ลูกไม่ได้พี่ ลูกไม่ได้เหมือนลูก
ไม่ใช่ชื่อเหมือน
ยืนกันหนึ่งสองสามยืนเลยโยนเอาเลยไปเลยไปเลยไปพี่เล่นไปไปพี่มาพี่เล่นไปไปถามดูแล้วพี่ชื่ออะไร โอ้ย เฮ้ย ลุกลุกลงมาไปฝัง
มาแล้วลูกจ๋า
Huh?
Oh no! ลูกจ๋าโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาเธอคือหนีได้
เฮ้ย
พ่อครับเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยเล่นน้ำเสร็จแล้วหิวจังเลยครับวันนี้เราจะไปกินชาบูกัน ขอนอนก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้วอิ่มมากเลยนะครับ
Oh no!
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งและใต้คลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย